ดอกนี้ วายขอวายขอวาย ยังนะครับยังไม่มานะครับ มา 6,000 บาทไปครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ สวยๆครับผม 15,000 ครับดอกนี้ โอเคไหลต่อไหลต่อด้วยโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ 23,000 มาครับมาครับ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ โอ้โหนะครับสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ 25,800 บาทนะฮะ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Power of Thor นั่นเองนะครับนะเกมในค่าย PP นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็เอางบเข้ามาที่ 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าวันนี้บอกเลยว่ามาจัดเต็มนะครับนะกับเกมนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะซื้อรอบละ 10,000 บาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับด้วยงบ 100,000 บาทนะฮะนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม อ่ะซื้อเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะสุ่มตัวนั้นให้มันครบ free spin นะ โอ้ยนะครับบวกมาอีก4 free spin ว่ะ เฮ้ยไม่ต้องซื้อ เฮ้ยไม่เอ้ยมาเอาก็เอาวะ นะครับเดิมพันไปเลย กับโอ้โหนะฮะ เสียเงินหมื่นฟรีเลยครับเพื่อนๆแบบนี้เราต้องทบแล้วแหละนะฮะ นะเราเสีย 10,000 เราซื้อไปอีก 20,000 ไป นะครับเราเดินเงินทบเหมือนบาคาร่าไปเลยไป มา เสี่ยงพนันครับเสี่ยงพนันก่อนโอ้ได้อยู่นะฮะ14ไป ขอเป็น18 free spin ได้หรือเปล่าอ่ะ18 18นะครับ มา18 free spin ครับ คงจะไม่ใจร้ายนะขอ22โอ้โห นะครับโอ้โห โดนอีกแล้วนะครับโอ้โหเราโดนไป 30,000 เราก็ต้องทบไปดิ เฮ้ยไม่ได้นะครับเราโดนไป 20,000 นะครับเราต้องทบขึ้นเป็น 40,000 ไป นะครับวันนี้ทุน 100,000 บาทนะเพื่อนๆนะครับจะพยายามนะครับเอาให้เต็มนะครับ มา ถ้ามันไม่เต็มผมก็จะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ทุน 100,000 บาทนะครับผมขอช็อกแป๊บหนึ่งนะฮะทุน 100,000 บาทผมเหลือ 28,000 เพื่อนๆนะโอ้โห นะครับอะไรจะขนาดนั้น ผมกลับมาซื้อ 10,000 ก่อนแล้วกันนะฮะ ซื้อสักหมื่นอะ 10,000 หมื่นเอ้ย 10,000 ดิ 10,000 ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไหวครับขอปั้นทุนคืนก่อนแล้วกัน โอเคนะฮะ มาทีละนิดทีละนิดนะฮะทีละนิดทีละนิด โอ้ยนะครับผมไม่เรียงด้วยนะฮะ มา รอบนี้เอาแค่10ฟรีก็พอแล้วนะครับผมขอแบบว่านะครับผมนะขอได้ทุนคืนก็พอแล้วตอนนี้ นะครับ100,000นะครับเหลือ 18,000 นะฮะใครเขาเคยนะครับผม นะใครที่จะเล่นนะครับผมก็ไปลองเล่นกันเองได้เลยนะครับผมเกมนี้อยู่ในค่าย PP นะครับไม่ต้องเล่นแบบว่า นะครับไม่ต้องเล่นแบบให้มันเหมือนผมอะนะครับนะแนะนำว่าเล่นพอประมาณดีกว่านะครับเพื่อนๆนะมีงบน้อยทุนน้อยก็เล่นได้ครับผมแต่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นทุนหลักหมื่นหลักพันหลักแสนหรอกเพื่อนๆนะครับนะแต่ว่าผมงบเยอะอยู่แล้วนะครับผมเล่นได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครที่งบเยอะอยู่นะครับก็ไปลองเล่นกันเองได้นะครับผมไม่ได้ว่ากันนะครับผม นะผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมสมัครฟรีไม่เสียเงินนะครับผม มาตอนนี้คูณ6ว่ะ คูณ7ก็มาว่ะคูณ7ก็มาครับคูณ7ก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ยังไง นะครับ 7,800 ครับเพื่อนๆสวยๆนะครับผม นะ 6,400 บาทครับผม อ่ะได้ตัว K ต่อนะฮะ ตอนนี้คูณ10สวยๆนะฮะ คูณ10ไปคูณ10ไป โอเคนะครับก็จะไปที่ 9,000 นะครับผมรอบนี้ โอ้โหซื้อเลยดีครับรออะไรอ่ะเพื่อนๆโอ้โหนะครับดูดิ รอบนี้นะครับผมโคตรเยอะโคตรเยอะ มารอบนี้เราเสี่ยงเอาดีกว่า โอ้ยนะครับยังพอได้อยู่นะฮะเล่นเลยแล้วกันนะครับเล่นเลยแล้วกัน นะครับวันนี้ทุน100,000นะครับขาดทุนอยู่นะครับตอนนี้ขาดทุนอยู่เพื่อนๆโอ้ยดอกแรกก็เข้าเลยเหรอ ดอกแรกก็เข้าวายเลยเหรอเพื่อนๆ โอ้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้สักบาทเลยโอ้ยนะฮะ เข้ามาทั้งทีนะฮะ เสียดายว่ะ นะครับผมเสียดายว่า มากดไปกดไป อ่ะตัวเคต่อนะฮะ เอายังไงคูณ3ไป โอเคนะครับผม ยังไม่ได้เยอะมากนะฮะค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน โอเค ซื้อ 10,000 ผมได้มา 1,200 มันน่าดีใจไหมเนี่ย มาครับ เอาเกือบเต็มแผงเต็มแผงเปล่าตัวคิวเปล่า ตัวคิวนะครับผมได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ไปตอนนี้คูณ10ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คูณ11คูณ11นั่นแหละ นะครับยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ 7,855 บาทครับผม เอาตัวเคเข้ามาครับผมดอกนี้ วายมา ขอวายหน่อยขอวายหน่อย วายมาครับผม นะแต่ว่าไม่มีอะไรครับ อยากได้วายที่เป็นตัวค้อนหน้านะครับผมจะได้แบบว่ากำไรเลยนะผมว่า มาแล้วคูณ13อะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าโอ้โหกำไรนี่แสนสองแสนนะฮะ มากดไปครับ ไปครับไป ตอนนี้คูณ16ไปแล้วนะครับเพื่อนๆมารอบนี้ขอหน่อยแล้วกัน โอ้โห นะครับก็จบไปที่ 15,835 บาทนะฮะ ซื้อได้ปะซื้อได้ซื้อได้นะครับ 16,000 ไปเลย มารอบนี้นะครับผมซื้อไป 16,000 นะฮะ โอ้ย จะได้กับเขาปะเนี่ย โอเค Thor นะครับ THOR นะครับผม Thor โอเค14ไป14ไปเอาแค่14ฟรีสปินพอนะฮะ มารอบนี้ตกคิวมา โอเคคูณขึ้นมาเรื่อยๆครับ คูณเยอะๆเลยนะครับเผื่อตัว Y เข้านะฮะถ้า Y เข้าแล้วได้คูณเยอะๆนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โห นะครับซื้อแค่ 16,000 นี่สามารถแตกได้ไป 160,000 ได้เลย นะครับเกมนี้ โอเคนะครับไหลต่อไปนะครับยิ่งไหลยิ่งดีนะครับชอบนะฮะตัวคูณจะได้เยอะๆนะฮะเพื่อนๆ เอาดี มาฮะมาฮะนั่นแหละโอ้โหดอกนี้นะครับแค่คูณ6นะเนี่ย นะแค่คูณ6นะเนี่ยเพื่อนๆ 12,000 ครับเพื่อนๆ ไปครับเหลือ5รอบครับผม จะรอดหรือเปล่านะเพื่อนๆ คูณแค่7เองนะฮะเหลือ2รอบ นะครับทางเดียวที่จะได้เลยนะครับผมก็คือต้องเข้าตัว Y นะฮะ นะ Y เป็นตัวค้อนอะนะครับทางเดียวเลย 16,000 ไปนะฮะ โอเคนะครับก็จบที่ 16,240 บาทไปนะเพื่อนๆ โอ้โหนะครับพอปั่นเองเข้าโคตรดีเลย ผมไม่น่าไปเสียเงินกับการหมุนอันนั้นเลยอะนะครับผมเสียเงินไปเยอะเพราะการหมุนในตัวเพิ่ม free spin นั่นแหละเพื่อนๆมารอบนี้แหละมารอบนี้ต้องจัดเต็มให้ผมแล้วนะฮะ ซื้อไปตั้ง 20,000 นะครับผมจะให้กันหน่อยไม่ได้ไง โอเค14ไป มารวบรวม free spin ไปครับเพื่อนๆ14 free spin ครับมาดูกันนะครับผม โอเครอบแรกเข้ามาสวยๆนั่นแหละนะครับคูณ2ไป นั่นแหละสวยๆครับ720 บาทไปเพื่อนๆนะครับนึกว่าจะมีตัวต่อ โอ้โหดอกนี้ วายขอวายขอวาย ยังนะครับยังไม่มานะครับ มา 6,000 บาทไปครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ สวยๆครับผม 15,000 ครับดอกนี้ โอเคหุยไหลต่อไหลต่อด้วยโอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ 23,000 มาครับมาครับ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ โอ้โหนะครับสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ 25,800 บาทนะฮะ โอเค เหลือ10 free spin นะฮะเกมนี้ นะครับรอบนี้10ฟรีไป ไปครับ เลข9เข้ามา มา ตอนนี้ได้มา 30,000 แล้วเพื่อนๆนะครับเฮ้ยตอนนี้คูณ12ว่ะ เฮ้ยคูณ13ว่ะ นะครับไม่แน่นะครับอาจจะได้เข้าวายอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะฮะถ้าได้เข้ามานะเมืองบอกเลยว่านะครับ นะทุนแค่นี้นะครับผม นะเอ้ยไม่ใช่ดินะครับผมคูณแค่นี้นะครับผมปั้นได้เป็นแสนแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับแหลกดีจัดครับ 6,300 ไปนะครับมันเริ่มมาแล้วว่ะเพื่อนๆนะครับเกมมันเริ่มมาว่ะ โอ้โห พอชมหน่อยนะครับผมเริ่มหยิ่งแล้วนะครับเริ่มไม่มาแล้วเพื่อนๆ โอเค โอเคครับผมวันนี้นะครับนะเราก็ เล่นเกมนี้ไปนะครับผมด้วยงบ 100,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ผมได้ทุน ได้ผมเหลือทุนอยู่แค่ 54,000 นะครับผมก็คือแบบโดนไป 46,600 46,000 เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะ 46,600 500 บาทนะครับผม นะโอ้ขาดทุนยับเลยนะครับวันนี้โอเคไม่เป็นไรนะครับผมหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะเล่นเป็นแนวทางนะครับผมนะหากใครที่สนใจนะครับแอดไลน์ที่อยู่นะครับนะคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะสมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมเข้าไปขอลิงก์สมัครกับแอดมินกันได้เลยนะครับผมเพื่อนโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ